สวัสดีครับ บริษัท JJJ LED เสนอ ป้ายคิวสั่งงานด้วยเสียง ขนาด หนึ่งถึงสี่ หลักนะครับ ตัวป้ายสูง ยี่สิบสาม เซนคูณ สามสิบเก้า เซนครับ เราจะมาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับผม ลูกค้าก็เชื่อมบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็สั่งด้วยเสียงได้เลยครับ คิว สิบ ก็จะใช้คำสั่งว่า คิว นะครับ หรือลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะครับคำนำหน้าก็สามารถตั้งได้ครับ ศูนย์หนึ่ง ชื่อ คิว ที่ ผมจะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็น คิว ที่ นะครับ เครื่องก็จะรับทราบโอเคนะครับ คิว ที่ หนึ่งร้อย ก็คำนำหน้าก็จะเป็น คิว ที่ นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเลขได้เลย ศูนย์หนึ่ง ชื่อหมายเลข ผมก็จะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นหมายเลขนะครับ หมายเลข สองร้อยสามสิบสี่ หมายเลข ห้าร้อยสิบสอง หมายเลข เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ลูกค้าสามารถปรับแสงได้ ยี่สิบ ระดับนะครับ ปรับแสง ยี่สิบ แสงก็จะสูงสุดเลยนะครับ ปรับแสง ศูนย์ห้า ก็สั่งลดแสงลงมาได้ครับ ปิด สั่งปิดเปิดได้ครับ เปิด หมายเลข ห้าร้อย การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อบริษัท JJJ LED ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง สอง ครับ